สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบอสปากันดั้มวู้ฮู้ มา sound effect มา sound effect มาอ่าเสียงตบมือนี่ดังเช่นเคยเนี่ยมันใส่ sound เร่งๆนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะฮะเป็นคลิปรีวิวหนังอ่าคลิปรีวิวหนังไม่ใช่คลิปกันดั้มอะไร หนังจะเข้าละต้องมารีวิวหน่อยหนังเรื่องนี้คือเมื่อมาปีสองพันสิบสองนี่ผมดูนี่ ชอบมากเรื่องนี้อย่างมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อ่า และปีนี้ครับสองพันสิบห้าครับสองพันสิบห้า มีภาคต่อครับเป็นภาคสองอ่านั่นคือหนังชื่อเรื่องว่า Avenger Age of Ultron อ่า ความร้ายแรงของหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวคือผมมี พวกเอ่อ ของสะสมของ Avenger มานิดๆหน่อยๆก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะเป็นยังไงบ้างของสะสมของผมนะอ่ะ ก่อนจะไปดูของสะสมอ่ะมาชมตัวอย่างหนังกันก่อนนะครับ คือหนังเรื่องนี้ ภาคเนี้ยมันมีตัวมาร้ายตัวใหม่ก็คือ Ultron อ่ะผม พูดให้ฟังแล้วกัน Ultron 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 แล้วก็มีฮีโร่ตัวใหม่ซึ่งเป็นฮีโร่ที่จากฝั่งร้ายเป็นฝั่งดี อ่า ก็คือมี Scarlet Witch Quicksilver แล้วก็มีตัวหนึ่ง คือ Vision อ่าที่จะมาปรากฏตัว ในหนังเรื่องนี้ มันเป็นฮีโร่ในหนังเรื่องนี้อ่า งั้นก่อนจะไปดูของสะสมของผมมาเชิญชมตัวอย่างหนังกันก่อนเลยวู้ฮู้
I was designed to save the world. People will look to the sky and see hope. I'll take that from them first. There's only one path to peace. Their extinction.
I tried to create a suit of armor around the world, but I created something terrible.
Artificial intelligence.
It's called the Ultron Program.
I'm sick of watching people pay for our mistakes.
Isn't why we fight so we can end the fight and go home?
Well, you amazingly failed.
Here we all are, with nothing but our wit and our will to save the world. So stand and fight.
No way we all get through this.
I got no plans tomorrow night.
I'm always picking up after you boys.
We can tear them apart from the inside.
That's the best you can do! You had to ask.
เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างหนังเรื่องนี้แหม่ผัดมันเองจริงต้องดูระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ นะฮะต้องไปดู โฟร์ ดี เอ็กซ์ กันแล้วไม่มีตังค์มันแพงเอาไม่เป็นไรฮะดูก็ได้ครับสามมิติก็ได้ธรรมดาอ่ะเรียวทีดีก็ได้อ่ะมาดูของสะสมอย่างแรกของผมดีกว่าเมื่อกี้ที่ต้นรายการที่ผมบอกไปอ่ะปึ๊บมาแล้ววับมันก็คืออ้าวเดี๋ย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 วมันก็คือมันก็คือมันก็คือไอออนแมนไม่ใช่ไอรอนแมนนะฮะไอรอนแมนนี่เป็นหนังของ Marvel Studio เรื่องแรกเลยก็ว่าได้ที่เป็นของ Marvel Studio ไม่สังกัดไม่สังกัดค่ายอื่นอ่าเป็นเรื่องไอรอนแมนเรื่องแรกเรามาก็เป็นฮักแล้วก็อะไรนะซอกัปตันอเมริกาเออใช่แล้วก็เป็นเอเจบางหนึ่งนะครับ ไอรอนแมนนี่มีหลายภาคมาก แต่ไอรอนแมนตัวที่ผม มาโชว์ให้ดูเนี่ย เป็นอยู่ในภาค Avenger Avenger ภาคหนึ่งเลย อ่า ดูดูดูถอดออกมาหลุดช่างมันครับ นี่ตึกโทนี่สตาร์กนะฮะ ตึกโทนี่สตาร์กอ๋อตึกโทนี่สตาร์กอ่ะ ดูแล้วกัน ผมมีสามตัวไอรอนแมน มันเป็นแพ็คเซ็ตผมเลยซื้อมาสามตัวนะฮะ ของสะสม ก็ถือได้ว่า นี่ดูครับ โทนี่สตาร์ก ก็ว่าได้ ก็ว่าได้ โทนี่สตาร์ก อ้าว ดูครับ อันนี้เป็น Mark ใน Avenger Mark เจ็ด อ่า Mark เซเว่น หรือ Mark เจ็ด ก็ได้ เป็นแบบตอนที่โทนี่สตาร์กแบบสู้ตอนนั้นแบบจะโดนโลกิอะไรจิ้มตรงหัวใจจะเป็นพวกนะ แต่ว่าไม่เป็นพวกคือเขามีเครื่องอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็ช่วยตอบกันหน่อยนะฮะ ไอ้เครื่องตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะผมก็จำไม่ได้นะฮะ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องมาเวลมากขนาดนั้น แต่ผมก็ชอบเพราะมันมันดี คือแบบตอนนั้นกำลังโดนโลกิกำลังใส่ลายมนอะไรเนี่ยแหละ และโดนโลกิผลักตกแล้วเขาก็เรียกจาวิทให้เอาชุดนี้มาเป็น Mark Seven นะฮะ ที่อยู่ใน Avenger ตอนสุดท้ายนะฮะ อ่า มีหลายแบบเลย นี่ยิงปืนยิง beam อ่ะไอ้นี้ มีถอดหน้ากากนะครับ นี่โทนี่สตาร์ค ไอรอนแมน อ้าว ตัวต่อไป ตัวต่อไป รวมของผลตัวต่อไป อ้าว กล้องเป็นยังไง ก็คือ นี่เลย หน้ากากเดอะฮักเปเปอร์มาเช่นะฮะ เป็นหน้ากาก เดอะฮักนะฮะ ดูครับ ทำมาจากกระดาษนะครับ paper นะครับ กระดาษนะฮะ ผมไม่รู้ว่านั่นทำกระดาษลังกระดาษอะไรเนี่ย มันแข็งมาก อัดใส่กาวนะ แบบใส่แล้วแบบดูดี เป็นเดอะฮักเลย เดอะฮักนี่เป็นการ์ตูน เป็นการ์ตูนเหมือนกับเรื่องแรกๆแบบที่ผมชอบอะก่อนไอรอนแมนอีกอะตอนนั้นมีแบบหนังของ Twenty มั้งใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ คือแบบชอบมากอะในเกมผมก็ชอบเล่นตอนแรกแบบถล่มหมดอะมันตัวเหมือนกับตัวร้ายอะแต่แบบบ้าคลั่งถล่มหมดอะโอ้โหแบบเต็มที่อะนะฮะ ดูดูดูอ่าเป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษนะครับ เป็นกระดาษนะครับ กระดาษหมดเลย อ่า อ่า ต่อไปนะ เราส่งมีอันหนึ่งก็คือ โล่กัปตันอเมริกา อันนี้โล่กัปตันนี้ผมซื้อมาจากภาคไอ้นี่เอ่ย Winter Soldier กัปตันอเมริกา Winter Soldier Winter Soldier คือเพื่อนของมันใครใครดูนี่จะมีเพื่อนของเขาเป็น เป็นตัวร้ายในภาคนี้อ่าเพื่อนกัปตันในในกัปตันอเมริกาภาคแรกอ่ะเป็นตัวดีแล้วมันตกเขาอะไรโดนแช่แข็งนั่นแหละกลับมาเหมือนกัปตันเลยกลายเป็นตัวร้ายแต่ตอนสุดท้ายก็กลายเป็นตัวดีเพื่อช่วยกัปตันไว้ได้ นะครับ นี่โล่กัปตันอเมริกาอย่างสวยครับ ที่สำคัญ ดูด้านหลังนะฮะที่ใส่มันเขาเป็นของเด็กเล่นนะของเด็กเล่นนะซื้อมาประดับบ้านเฉยๆนะฮะ สำคัญมันมีเสียงด้วย เดี๋ยวโชว์ให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดู มันมีเสียงด้วยนะมีเสียงด้วย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง กดไหนนี่นี่กดตัวนี้ นี่ปิ้วปิ้วปิ้ว ว้าว อ่า นี่นี่นี่เป็นธรรมดาซะไหนไหนนี่ดูดูครับ ไฟรอบเลยนี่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 เรียบร้อยนะฮะ ครับคลิปนี้ก็จบลงนะฮะ เอ้ยทำไมไม่มีทอผมไม่ได้ซื้อทอมาเลยนะ ขอไปจริงๆครับผมไม่ได้ซื้อทอมาเลยคือแบบแก๊งเวเจอร์ต้องมีแบบมาประมาณสี่ตัวแต่ผมมีอยู่สามตัวคือทอผมไม่ได้ซื้อนะฮะต้อง ขอโทษเป็นอย่างสูงเหมือนกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่าครับอ่ะฝากติดตาม เพจของผมด้วย Boss Bar กันดั้มอ่า Facebook อ่าแล้วก็ user YouTube user Boss Bar กันดั้มนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามหนังเรื่องนี้ Avenger Age of Ultron ที่จะฉายในประมาณ สามสิบ เมษายนแต่เขาบอกมันมีวันยี่สิบเก้ามีตอนหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจะมีรอบฉายอยู่นะครับแต่ผมจะมาดูสามสิบวันที่หนึ่งนี่แหละวันที่เก้ามันดึกเกินที่เกียจไปวงนอนครับ ครับแค่นี้แหละครับวันนี้ลาตีไปก่อนลาไปก่อนไม่ใช่ลาตีไปก่อนลาไปก่อนลาตีสวัสดีสวัสดีเอ้ยสมมติเป็นตอนเช้าอ่ะอ้าวลาไปก่อนดีกว่าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจู้สวัสดีครับกัปตันอเมริกานี่สวยจริงๆนะ Marvel Studio เมื่อโทนี่สตาร์กได้ริเริ่มโปรแกรมรักษาความสงบและปกป้องสันติภาพของโลก สิ่งที่เกิดขึ้นดูจะผิดพลาดไปเป็นเหตุให้เหล่าซูเปอร์ฮีโร่ผู้กล้าของโลกนี้ที่ประกอบไปด้วยไอรอนแมนกัปตันอเมริกาทอร์ฮัลค์แบล็กวิดโดว์และฮอกอายด้วยการปรากฏตัวของอัลตรอนของตัวร้ายในเรื่องนี้และนักแสดงสมทบมากมายเป็นฮีโร่ตัวใหม่ใน The Avenger Age of Ultron มหาศึกอัลตรอนถล่มโลก สามสิบ เมษายนนี้ในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ทรี ดี และระบบปกติทั่วไปทุกโรงภาพยนตร์